อยู่ดีๆนอนไม่หลับ อยู่ดีๆขับถ่ายผิดปกติ เหนื่อยง่าย หายใจไม่เต็มอิ่ม ผมร่วง ผมบาง ร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับต่างๆ พวกนี้มันเป็นสัญญาณเตือนว่าข้างในเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไป การที่สุขภาพของเราแย่หรือสุขภาพของเราไม่ดีนะครับ จริงๆแล้วมันคือการที่ร่างกายเราเนี่ยมันเสียสมดุลไปนั่นเอง อาการที่มันเสียสมดุลไปไม่ว่าจะเป็นนอนไม่หลับ อาหารไม่ย่อย ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับถ่ายผิดปกติ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวไม่ทราบสาเหตุ หรือไม่ว่าจะเป็นการเจ็บแน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย สิ่งเหล่านี้นะครับมันก็เป็นสัญญาณเตือนอันนึงที่ค่อนข้างจะสำคัญ ถ้าเมื่อไหร่มีปัญหาเหล่านี้ขึ้นมา ไม่ควรจะปล่อยไว้ ควรจะต้องไปดูแล้วว่าอะไรมันทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้นะครับ ความเสื่อมของร่างกายส่วนใหญ่แล้วทั้งหมดเนี่ยมักเกิดมาจากพฤติกรรมสุขภาพของเรานั่นเอง และเป็นพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน การนอน การที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ล้วนแล้วแต่เป็นพฤติกรรมที่สะสมมาเป็นระยะเวลานานๆนะครับ สิ่งที่สังเกตง่ายที่สุดเลยก็คือการที่เรามีอาการอะไรก็แล้วแต่ที่มันผิดปกติไปจากเดิม เช่นเป็นคนที่นอนไม่หลับ ขับถ่ายผิดปกติ ท้องอืดท้องเฟ้อ เหนื่อยง่าย หายใจไม่เต็มอิ่ม ผมร่วง ผมบาง ร้อนวูบวาบต่างๆพวกนี้นะครับ มันเป็นสัญญาณเตือนว่าข้างในเราอาจจะมีอะไรที่มันมีปัญหาหรือมันเปลี่ยนแปลงไป วิธีรับมือง่ายที่สุดเลยก็คือเราต้องมีความรู้ความเข้าใจก่อนว่าอาการอะไรที่มันเรียกว่าผิดปกติ อันที่สองคือเราต้องพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของเรา เอาง่ายๆที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการนอนการออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้จะต้องทำให้เหมาะสมทำให้สม่ำเสมอ และสิ่งที่สำคัญก็คือการตรวจสุขภาพประจำปีของตัวเราเอง แต่ละช่วงอายุจะมีการตรวจสุขภาพที่ไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยอาจจะตรวจปีละครั้งหรือสองปีครั้งขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละบุคคลนะครับเราก็จะรับมือกับปัญหาที่จะเกิดตามมาได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนั่นเองครับ